โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เจ้าคันแรกกันแล้วครับ พี่เบนซ์ครับ คันแรกนี่เป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรครับพี่
คันนี้ก็จะเป็น Aston Martin Vantage ปี สองพันสิบหก ครับ
โอ้โห เปิดมาคันแรกนี่ก็เป็น Aston Martin เลยนะน้องพราว
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะ อยากจะบอกนิดนึงนะฮะว่า Aston Martin เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเลยนะฮะ แต่งตัวมาเจมส์บอนด์เข้าขนาดนี้ครับผม จริงๆ Aston Martin เนี่ยมีมายาวนานนะครับผม เป็นร้อยปีเลยนะฮะ
ร้อยปีเลยเหรอคะ
โอ้
เป็นร้อยปีเลยครับผม เพราะว่าบริษัท Aston Martin นะฮะก่อตั้งที่อังกฤษครับที่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นะฮะ โดย สอง ท่านนั่นเองครับ คือ Lionel Martin และ Robert Bamford ครับ นักธุรกิจและวิศวกรชื่อดังของประเทศอังกฤษครับ ผ่านเงินจากแบรนด์ Singer ซึ่งเป็นแบรนด์ขายรถยนต์ของอังกฤษณขณะนั้นนั่นเองนะครับผม ส่วนที่มาของชื่อ Aston Martin ครับ มาจาก สอง ชื่อครับ ชื่อ Martin เนี่ยเป็นชื่อของนามสกุลของคุณ Lionel
อืม
ส่วนชื่อ Aston ครับผมมาจากชื่อหุบเขาที่ใช้แข่งรถในขณะนั้น รวมกันเลยเป็น Aston Martin นั่นเองนะครับผม ซึ่งเส้นทางการทำธุรกิจของ Aston Martin บอกเลยว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะฮะ หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผ่านอุปสรรคมาอย่างมากมาย ล้มละลายก็เคย
อื้อฮือ
เปลี่ยนเจ้าของเทคโอเวอร์ก็เคย
ค่ะ
สงครามโลกครั้งที่สองก็ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
เรียกได้ว่าผ่านสมรภูมิธุรกิจมาอย่างโชกโชน จนกระทั่งถึงปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับผม
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยพอพูดไปพูดมาแล้วเนี่ยครับพี่เบนนะฮะซุปเปอร์คาร์เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันก็คือรถเร็ว รถแรงขับซิ่ง
ใช่ครับ
อันนี้คือความเข้าใจของคนทั่วไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
Aston Martin เรียกว่าเป็นเรียกว่าครบทุกฟังก์ชันแล้วกันครับ ครบทุกฟังก์ชันของรถซูเปอร์คาร์นะครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความหล่อ
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะดวกสบาย
ค่ะ
นะครับ เรียกว่าเป็นรถยนต์ผู้ดีอังกฤษก็ว่าได้
อ
อ๋อ คือ
ใช่ครับผืม
ม
character ของเขาพี่ต้องการจะบอกว่าเขามีความหรู
ใช่ครับ
มีความดูเป็นผู้ดี
ใช่ครับ ถูกต้อง
มีความสบายด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าอยู่ใน segment ของซุปเปอร์คาร์
ซูเปอร์คาร์ใช่ครับถูกต้อง
เออแปลกดีเนาะน้องพราวเนาะ
แปลกมาก ๆ เลยค่ะซึ่งปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าซุปเปอร์คาร์เนี่ยเขาจะเน้นความดิบ
ใช่ไหมครับ
ความเร็ว ความแบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยว อาแต่คราว
อืมใช่ครับ
อ๋อ
นี้เนี่ยมาในแบบหรูหรา
ใช่ครับ
อา
อ๋อคราวนี้ถ้าพูดถึงซุปเปอร์คาร์แล้วแน่นอน
รู้แล้ว ครับผม
ผมต้องถามครับคุณผู้ชมฮะว่าเจ้า Vantage คันนี้สมรรถนะเครื่องยนต์ต่างๆ ระบบต่างๆ เขาเป็นยังไงครับพี่
เห็นเขาหรูหราอย่างนี้นะครับ เขาก็ยังมีพละกำลังที่สูงพอสมควรนะครับไม่ใช่แค่ขับออกงานหล่อๆหรูๆอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
เขายังให้เครื่องยนต์
ครับ
เอ็น เอ วี แปด มาด้วยนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ซีซี
โอ้โห
โอ้โฮ
ใช่ครับ พละกำลัง
เกือบห้าพัน ซีซีนะคุณ
ใช่ครับ มาพร้อมกับพละกำลัง สี่ร้อยสามสิบ แรงม้า
โอ้โห
โอ้โฮไม่ใช่เล่น
นะครับ
ๆ เลยนะคะ
<laughs>
เหลือเหลือเลยฮะ
เนี่ย
ใช่ครับ สามารถทำความเร็วจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สี่จุดเก้า วินาที
โอ้โฮ
ต่ำห้า
ใช่ครับ สามห้าครับผม
ไวมาก
เร็วมากปี๊ดมากฮะ
ใช่ครับ หรือว่าคุณบูมอยากจะขับรถซิ่งๆบนมอเตอร์เวย์นะครับ ก็สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
โอ้โห
โอ้โห พี่บูมคะน่าจะพุ่งทะยานออกนอกโลกแล้วอะไรอย่างนี้
ครับผม ครับผมไม่เป็นไรครับพี่บูมขับร้อยยี่สิบครับเพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายใบสั่งครับผม
<laughs>
ใช่ครับ
นะคะค่ะ และอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าเจ้า Vantage คันนี้เนี่ยมีจุดเด่นตรงไหนบ้างคะ
จุดเด่นของเขานะครับ โดยปกติแล้วรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ทั่วไปนะครับ
ค่ะ
คันนี้จะมี character ในส่วนของอย่างแรกจะเป็นประตูก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
ประตูนะครับก็จะเป็นแบบ swan door นะครับ จะเป็นประตูแบบปีกหงส์
อ่า
นะครับ เวลาเปิดขึ้นมาดูได้จากหงส์ใช่ไหมครับ พอเวลาเราเขากางปีกก็จะยกปีกขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เหินไปอย่างนี้
เหมือนกันครับ เหมือนกันเหมือนกับเจ้า Aston Martin คันนี้นะครับ
อ๋อ
เปิดประตูขึ้นมาก็จะสูงขึ้นประมาณ สามสิบ องศา นะครับ
อ๋อเฉียงขึ้น
ซึ่งให้เราลงซึ่งให้เราลงแบบใส่สูทใส่ชุดราตรีอย่างนี้สวยๆได้เลย
อ๋
อ๋
นะครับ
อครับผม
เรายังรวมไปถึงนะครับเบาะนะครับ
อ
ครับ
ค่ะ
หลายๆคน นั่งเบาะนั่งรถสปอร์ตนะครับก็จะนึกถึง bucket seat ที่รถแบบแข็งๆนะครับแต่
ครับพี่
Aston Martin ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ เลย
Aston Martin จะจะเป็นในลักษณะที่ นุ่ม กระชับ
อืม
ตัวหนังที่นุ่มอ่อนมากๆนะครับ ซึ่งไม่สัมผัสถึงความแข็งของตัวหนัง
ฮะ ครับผม
นะครับซึ่งให้เรานั่งสบายให้เราขับสนุกในเวลาเดียวกัน
โอ้
โอ้โ
โห
ใช่ครับ
ห เรียกได้ว่า หรูหราทั้งหน้าตานะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ธรรมดา แต่เขาเนี่ยใส่ใจถึงความสะดวกสบายของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้นั่งด้วยนะคะ
อืม
มีอะไรที่พิเศษสุดให้สำหรับลูกเพจ วันทูคาร์ เพิ่มเติมนิดนึงไหมคะ
โอ้โห คุณพาวขอมาขนาดนี้ผมจะไม่มีให้ก็เป็นไปไม่ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับลูกค้านะครับที่บอกเลยว่ามาจากดูมาจากคลิปนะครับ วันทูคาร์ นะครับ บอกเลยว่าเรามีราคาพิเศษสุดๆให้ครับ
โอ้โห
พร้อมกับโปรโมชั่นของแถมพิเศษอีกต่างหาก
อ๋อแต่ต้อง
อื ม
ใช่ครับ
ต้องกระซิบบอกใช่ไหมว่าเป็นลูกเพจวันทูคานะ
ต้องกระซิบบอกนะครับว่ามา ลูกค้า ใช่ครับ ต้องบอกนะต้องบอกใช่
ไม่บอกคงให้ไม่ได้
ใช่ครับ เพราะว่าเรามีราคาพิเศษให้จริงๆครับ
โอ้โห
พิเศษสุดๆ
โอ้โหเป็นไงฮะน้องพาว
อื ม ว้าวมากๆ ชักอยากจะรู้แล้วว่าราคาพิเศษเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ แนะนำให้มาที่โชว์รูมอัศวยนต์เลยนะคะ รับรองว่าพิเศษสุดๆจริงๆ มาคุยกันนะคะ ที่โชว์รูมแห่งนี้นะคะ รับรองเลยว่าพี่เบนเนี่ยนะคะ ดูแลอย่างดีแน่นอนค่ะ
ครับผมคันแรกผ่านไปหล่อๆเลยนะฮะ